ครับผม วันนี้ขอบคุณพี่น้อง FC มากๆนะฮะ ผลงานเพลงอย่างที่บอกไปอาจจะไม่ได้ร้องหลายเพลงเพราะเวลามันจำกัด แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนมากๆเลย ที่ยังรอดูความสำเร็จของพวกเรา จริงๆวันนี้มันเป็นงานวันนี้มันเป็นงานที่ไม่รู้ว่าจะได้จัดตอนไหนเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะได้จัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่ผ่านมาแต่ทุกคนก็ยังรอพวกเรายังไม่ทิ้งบัตร น้อยมากที่จะทิ้งบัตรนะครับขอบคุณทั้งผู้จัดขอบคุณทั้งพี่น้อง FC ทุกท่าน ทุกๆคนเลยนะครับที่ยังรักและคอยเดินเคียงคู่พวกเราทั้งสองคน คอยให้กำลังใจคอยผลักดันพวกเราในทุกๆช่องทางนะครับวันนี้ไม่พูดอะไรมากมายครับแค่อยากจะบอกว่ามีความสุขเหมือนที่ผ่านมาเหมือนทุกๆครั้งเหมือนที่เคยงาน meeting ที่เคยอยู่ด้วยกันเคยร่วมงาน meeting กันที่ผ่านมานะฮะก็ขอบคุณครับไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง ก็อยากจะบอกไว้ว่าวันนี้และที่ผ่านมาทุกคนทำให้พวกเรามีความสุขมากๆเลยทุกคนมาเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายในสิ่งที่พวกเราไม่มีไม่เคยมีมาตั้งแต่เกิดขอบคุณจากใจจริงๆครับนี่ออกจากใจสำหรับนุกครับผมขอบคุณมากๆครับ
วันนี้ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ มันเป็น meeting ที่ก่อนสิ้นปี ที่มันเลื่อนมานานมาก แต่ทุกคนก็ยังคงอยู่เสมอ ทุกคนจำภาพนุกปายตอนเวอร์ชันแรกได้หรือเปล่า จำได้ไหมนุกปายเวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันตอนนี้ต่างกันเยอะปะแต่เชื่อไหมว่าในทุกๆเวอร์ชันของนุกปายเต็มที่แล้วก็ยินดีที่จะทำเสมอ เพราะว่าครอบครัวที่อยู่ตรงนี้ มันทำให้เขาต้อง active ขึ้นไปเยอะมาก เพื่อที่จะเป็นถ้าเราออกไปสู่โลกภายนอก เราจะได้ไม่ต้องอายใคร เราจะต้องยืนแบบสง่า วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ขอบคุณที่ยังคงรักและก็ยังคงให้โอกาสพวกเราเสมอ ต่อให้วันนี้มันจะผิดพลาดมากแค่ไหน ครอบครัวก็คือครอบครัวที่ยังคงอยู่กับเรา ไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะสุข ปายเป็นคนหนึ่งที่ รักทุกคน นุกก็รักทุกคน เวลาเราทำผิดอะไรไปเราถึงจะเสียใจมากๆที่เราได้ทำมันลงไป ทุกๆการเดินทางมันก็ถึงจะต้องเดินทางด้วยความระมัดระวัง ปีหน้า ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เชื่อว่าทั้งนุกทั้งปาย จะเต็มที่ในเวอร์ชั่นนั้นมากที่สุด ขอบคุณทุกคนขอบคุณที่คอยกอดเราเสมอในทุกๆการเดินทางทุกๆย่างก้าว นุกปายไม่เคยลืมและยังคงจดจำเสมอ สำหรับผลงานเพลงต่อไป เป็นผลงานเพลงที่ นุกปายอยากมอบให้กับทุกคน ว่าทุกคนก็คือพลังของเรา พลังให้เราขับเคลื่อนต่อไป ในวันที่โลกใจร้าย ยังมีทุกคนที่ใจดีกับเราอยู่เสมอขอบคุณครับ